ที่ก่อนหน้านี้พลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยใช้คำพูดว่าตำรวจนี่เป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
อืม อืม
จนโอ้โหสี่สมาคมตำรวจออกมาโต้เมื่อวานนี่ผู้การเต่าซัดรองโจ๊กแหลกเลยเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
แต่พี่วิรุธพูดหนักกว่านั้นอีกนะ
ผมว่าเป็นใหญ่สุดในโลก
เดี๋ยวเขาก็มาซัด
ไม่รู้เอากับผมยืนยันนะเอาพิสูจน์มาที่มันมีประเทศไหนใหญ่กว่านี้อีก
เมื่อวานผู้การเต่าบอกว่าอย่าไปเหมาทั้งองค์กรอย่าไปพูดถึงองค์กรก็มาพูดรายบุคคล
หรือว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด
ยังไงฮะ
นะฮะเขาคุณเชษเขาบอกว่า แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่สสอะไรคือตำรวจ
ครับ
นะเขาไม่ได้บอกองค์กรตำรวจแห่งชาติ ถูกไหมฮะฟังไม่ได้สับ
ครับ
นะ ถูกไหมฮะเขาพูดอย่างนี้แล้วมันมีอะไรใหญ่กว่านี้อีกอะ
ครับครับ
สีใหญ่ใหญ่ไหม นะ
ครับ
หรืออะไรหรือถ้ามันมีใหญ่ก็คุณก็เถียงมาที่โอ้มันไม่ใหญ่ที่สุดหรอกมันมีที่สองมันไอ้ตำรวจมันที่สอง
ครับ
ที่หนึ่งมันยังมีอีก จะบอกว่าสีเขียวอะไรก็ว่าเราพูดไป
ครับ
แล้วแต่
โอเคนะ
ถูกไหมฮะ
ครับ ประชาชนส่วนหนึ่งนะก็มองว่าถ้าตำรวจตรวจสอบกันเองแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าต่างคนต่างก็มีพรรคมีพวกนะต่างคนต่างอาจจะซ่อนมีดไว้คนละเล่มนะเราควรจะมีองค์กรกลางอีกสักองค์กรหนึ่งเหมือนในบางประเทศไหมที่มาตรวจสอบตำรวจอะไรอย่างเงี้ยในมุมอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับระบบตรวจสอบภายในก็คือหน่วยงานตำรวจก็มีจเรตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
ระบบตรวจสอบภายนอกก็มีอยู่แล้วเช่นปัจจุบันตามกฎหมายก็มีกรตล.แล้วก็มีปปช.
ครับ
มีปปท.นะครับอย่างสื่อมวลชนประชาชนพี่น้องประชาชนก็ตรวจสอบเพียงแต่อาจจะไม่มีอำนาจในการลงโทษตามกฎหมาย
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าองค์กรอิสระในการดำเนินการกับตำรวจที่ทำให้ถูกต้องเนี่ยเช่นปปท.ปปช.เนี่ย
อืม
ก็งานเยอะมากๆเป็นรับเรื่องร้องเรียนจากหน่วยงานราชการต่างๆทั้งประเทศเนี่ยมา
ครับ เยอะมาก
ต้องยอมรับเช่นกันว่าหลายเรื่องเนี่ยขาดอายุความนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบ
คือไม่ทันได้ทำ
ไม่ทัน
มัน
ไม่ใช่ไม่ทันได้ทันเนาะทำไม่ทัน
ทำไม่ทันโอ้
วิธีการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันหลายประเทศบนโลกใบนี้เขาทำอย่างนี้ครับ
ครับ
เขาไปดูว่าทำไมคดีขาดอายุความเพราะอะไร ทำไม่ทันใช่ไหมเพิ่มกำลังคนได้ไหมหรือเอา
ฮะ
AI เข้ามาช่วยได้ไหมในการวิเคราะห์กรองเข้ามา
ครับ
หรือ ดูว่าคดีไหนที่สำคัญที่สุดเนี่ย priority เนี่ย ที่จะได้ปลาตัวใหญ่เนี่ยจัดลำดับความสำคัญได้ไหม
ครับ
ถึงแม้คดีนั้นมาทีหลังแต่ถ้าเกิดเช่นโกงสร้างสนามบอล 5,000 สมมตินะครับ
ครับ
ในต่างจังหวัดพื้นที่หนึ่งกับโกง50 ล้านแต่ปรากฏว่าโกงสร้างสนามฟุตบอลเนี่ย
อืม ครับ
มาก่อนล่วงหน้าประมาณปีหนึ่ง เราควรจะหยิบอันไหนที่เป็นเรื่องสำคัญแน่นอนสำคัญทั้งสองเรื่องอ่ะ
ครับ
เพียงแต่ต้องจัดลำดับความสำคัญไง ตรงนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยถูกไหมครับถ้าเกิดจะถามว่าระบบตรวจสอบภายในระบบตรวจสอบภายนอกมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องถามว่าประสิทธิภาพในการจัดการเนี่ยทำอย่างไร
ครับ อืม ครับ
ให้ข้อเสนออย่างนี้นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์พิเศษ
ครับ
เพราะอะไร อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยถูกกล่าวหาด้วยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วสมัยยังอยู่ราชการ
ใช่ครับ
แล้วท่านรองโจ๊กเองท่านก็ถูกกล่าวหาเช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับสถานการณ์พิเศษคือ ทั้งสองท่านเนี่ยทั้งอดีตตำรวจและทั้งสองท่านเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้ตอนเป็นตำรวจยังอยู่ภายใต้ท่านนายกไง
ครับ
ไม่ว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม
ฮะ
และตอนนี้มีการกล่าวหาตำรวจในราชการอีก
ครับ
ผมว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมา ขอเสนอนะท่านนายกเพราะอะไรครับประกอบด้วยจากหลายๆองค์กรและหน่วยงานเช่น
ฮะ
DSI ปปง ปปช หรือปปท
ครับ
นะครับ เพื่อมาจัดการเรื่องที่มีการกล่าวหากันเนี่ยอย่างเร่งด่วน
อืม
ให้ทันในสมัยรัฐบาลชุดนี้
ครับ
รัฐบาลประกาศไปว่าสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ประกาศไปต่อการจัดการกับข้าราชการ
ใช่ใช่
หรือนักการเมือง
อืม
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นวาระแห่งชาติท่านนายกประกาศเสีย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะอะไรครับ
เห็นด้วยครับ
ก็จะประชาชนก็จะได้เห็นไง ว่าตอนนี้กำลังจะและบอกด้วยว่าจะเกิดผลเนี่ย
เห็น
ภายใน15วันภายใน1เดือน
ครับ
แล้วสมัยหน้าเนี่ยถ้าเลือกตั้งผมว่าคะแนนท่านมานะครับผมไม่ได้สังกัดพรรคไหนนะครับพี่อ๊อฟครับเพียงแต่ว่า
ครับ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 
เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเพราะว่าอำนาจมันอยู่กับเราไง
อืม
อืม
อำนาจอยู่กับท่านนายกถูกไหมครับที่ท่านจะสามารถมีกลไกในการ
ครับ
ใช่เลย
สั่งการดำเนินการอะไรก็ได้นะ
อาจารย์นิดเดียวแต่เท่าที่ผม